ครับ สวัสดีครับ บ่ได้ลงคลิปมาโดนแล้วครับ มันบ่ได้ไปหากินทางใดครับ ยาก ไก่ก็มันหมดหน้าต่อแล้ว ก็ไปหากินอยู่ครับ ก็เลยยากเวียกยากงาน นี่ก็ตัดหญ้าป่ายางครับเนี่ย นี่จะเป็นปลูกกาแฟครับ ปลูกกาแฟแถว เลยได้ตัดหญ้าป่ายาง เพราะว่าเร่งกรีดยางครับ ยางก็ราคาพอได้อยู่ครับ ยาก บ่ได้ไปทางใดครับ บ่ได้ไปหากินทางใดครับ ยากป่ายางเนี่ยนะครับ ไก่กะไปยิงอยู่ครับ ไก่กะไปยิงอยู่ครับ ไก่กะไปยิงอยู่ ก็ได้กินอยู่ครับ ไปยิงไก่ มอยยิงเอาครับ บ่ได้ลงคลิปมาโดนแล้ว ก็คิดฮอดคือเก่าแล้วครับ คลิปก็บ่ได้ลงมาโดนแล้ว เพราะว่าพุ้นละพ้อกันอีกเทื่อกะหน้าต่อไก่ ออกพรรษาพุ้นแล้วครับ หมดฝนไก่ป่าเริ่มห่าว เข้าหนาวพุ้นแล้วครับ เดี๋ยวสิต่อมีให้เบิ่งอยู่ ปีกายทุกเทื่อผมต่อคืน มาตกมาปีนี้เซาต่อแล้วครับคืน หากเป็นต่อ นี่ล่ะ ต่อนี่แทนครับ ใส่ตัวนี้ต่อแทนแล้วครับ แต่ก่อนต่อคืน มาตัวนี้บัดกะ แล้วถ้าได้เฮ็ดมันกะ ผมไปมอยยิงไก่มันกะเฮ็ดคลิปยากครับเนาะ ถ้าอีจับกล้องแต่ถ้าสิยิงแบบย่างมอยนี่ โอ้ ต้องใส่แบบย่างนิ่งเติบครับ ย่างจนแทบจะบ่มีเสียง แต่ขนาดย่างกะสิบ่รอดแล้วครับ บ่มีมือจับกล้อง จั่งใดกะสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งมื้อนี้ครับ จะได้ไปต่อกะเฮ็ดคลิปแบบเพลินๆ ภาพรวมให้เบิ่งเอา กะคิดฮอดคือเก่าแล้วครับ อย่าห่างหายไปโดนกะอย่าทิ้งกันเด้อล่ะครับ ปีนี้เดี๋ยวสิต่อไก่ สิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งดีๆเลยครับ อย่าทิ้งกันนะครับ กะบ่มีหยังครับ โดยภาพรวมกะอยู่ไฮ่ครับ นอนอยู่ไฮ่ พุ้นกะเป็นภูเขา ภูคอกภูเขาเลยครับ ผมอยู่เพชรบูรณ์ครับ น้ำหนาว อุทยานครับ มันกะอุทยานครับ ติดหากินครับ ธรรมดาละ โดยตัวจริงก็เป็นคนชัยภูมิหมดแล้วครับ บ่ได้เมียอยู่พี้ครับ ครับ ป่ายางครับ กรีดยางครับ ใกล้ได้ขายแล้วครับ ใกล้ได้ขายแล้วครับ ครับ ใกล้แล้ว อยู่ป่ายางคือเก่าครับ ตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าป่ายาง เอาจั่งใดครับเนาะ บ่ทิ้งกันแท้ครับ มีคลิปกะเฮ็ดคลิปลงให้เบิ่ง แต่กะถ้าอีต่อคืนนำแน่กะสิต่อ อันนี้นำแน่นะครับเนี่ย อันนี้นำแน่เป็น 70 ครับ 70 นัด ใส่ต่อไก่ครับ จั่งใดกะเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะครับ ผมก็ว่าสิไปหาเฮ็ดคลิปอยู่ มันหนัก โอ้ เมื่อยครับ บ่แม่นง่ายแล้วครับ สิเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังขึ้นแต่ละคลิปเพื่อสินั่น <laughs> ก็พยายามครับ บางเทื่อไปคนเดียวมันก็เฮ็ดห่วงแต่คลิปหลาย เมียอยู่บ้านก็สิว่าแนวกินก็บ่ได้ ไปเฮ็ดได้แต่กี้ได้แต่คลิปนะครับ บ่ได้แนวกินเข้าบ้าน เขาก็สิจ่มให้ โอ้ หมอยไก่นี่ยากครับ ได้หลายเทื่ออยู่ครับไป ก็สิถ่ายตอนหมอยก็ ตอนยิงก็บ่ได้ถ่ายแล้วครับ ตอนหาแล้วก็จักหน่อยจักนิดก็ถ่ายตอนได้เบิ่งเท่านั้นแหละครับ ถ่ายหลายก็บ่ดีกับของป่านะครับเนาะ มันก็สิมีผิดกฎหมายไปแน่แล้วครับ ก็บ่ได้ไปหากินในเขตอุทยานที่เขาห้ามแท้แล้วครับ มันก็เขตป่าสงวนคือกัน นำหัวไฮ่ไปนาไปจั่งซี้แหละครับ ครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามกันนั้นนะครับ ว่างอะไรก็จะเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆครับ อย่าลืมกดไลค์ ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้ผมกันนะ ให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ มีคลิปดีๆอิหยังก็สิลงให้เบิ่ง เห็ดกะเพิ่งออกไปเมื่อกี้ มันก็ออกบ่หลายปานใดครับ เดี๋ยวอีกหน่อยช่วงมันออกฝนเร่งๆ แล้วสิพาไปหาเห็ดนำกัน หามาแกงแซ่บๆ เห็ดละโงกงามๆ พาไปไต่เอาครับ เพราะผมก็อยู่ป่าเห็ด นี่ก็วิดป่ายางผมไปนี่ มันเป็นป่าชุมชนครับ พื้นที่อยู่นี่ประมาณโดยรวมกะ 2,000 กว่าไร่ครับนี่ อยู่นี่ครับ 2,000 กว่าไร่ครับ ป่าชุมชนครับ เห็นที่มือผมซี้บ่ มือผมซี้ครับนี่ 2,000 กว่าไร่ครับ ไปเขตนี้ แล้วก็อยู่พุ้นก็เป็นภูใหญ่เลยครับ ป่าดง มีช้าง มีหยังหมดแล้วครับ ส่ำนี้แหละครับ อย่าลืมฝากติดตามกันนำครับ มีคลิปกะคิดฮอดกะแวะมา คิดฮอดพอได้มาหา คิดฮอดกะแวะมาหาโดนๆครับ เดี๋ยวจะลงคลิปเรื่อยๆครับ นี่ลงคลิปที่ไว้พี่น้องลืมนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมฝากติดตามกันนำ เป็นกำลังใจกันนะครับ บ๊ายบาย